สวัสดีครับ ป๊อปจาก Tongchin Channel นะครับ วันนี้ผมมีเรื่องที่ได้ไปอ่านมา แล้วก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังกันนะครับ แล้วก็เหมือนเดิม ผมจะเอาตัวผมเองเนี่ย ไปแทนบุคคลที่หนึ่ง แล้วก็เล่าให้ทุกคนฟังกันครับ แต่ก่อนที่ไปฟังกันเนี่ย ผมฝากทุกคนนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Tongchin ด้วยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เชิญไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เรื่องก็มีอยู่ว่า ผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบแบบ เวลาได้ยินคนอื่นว่า เอ้ย คนอื่นมันทำอย่างงู้นทำอย่างนี้ อ่า เราก็อยาก อยากแจมอะ ทั้งๆที่เราแบบ ไม่ได้มีอะไรอย่างนั้นเลยเว้ย คือสมมุติว่าเพื่อนมีรถคันนี้ เราก็บอกว่า เอ้ย เราเคยขับ เราเคยมีมาก่อนอะไรประมาณนี้ คือง่ายๆคือเราแม่งคล้ายๆกับเด็กเลี้ยงแกะ แล้วก็มีอยู่เรื่องนึงครับที่ผมชอบโม้ ชอบเอามา เอามาแบบโม้ให้ตัวเองดูเจ๋งอะ คือคิดว่าตัวเองแม่งดูเจ๋งเว้ย กับการที่แบบ เฮ้ย กูมี skill เนี้ย เรื่องนั้นก็คือเรื่องการแบบมองเห็นผี เออ คือเราไม่สนใจหรอกเว้ยว่าใครจะเชื่อไม่เชื่อเราอะ แต่คือโม้ไว้ก่อนว่า เหี้ย กูเห็น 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 ตรงนั้นกูก็เห็น ตรงนี้กูก็เห็น ที่ห้องกูก็มี ที่บ้านกูก็มีอะไรประมาณนี้ แต่ แต่คือผมก็รู้นะครับว่าเพื่อนทุกคนน่ะรู้ว่าผมแม่งไม่เห็นจริงหรอก แค่แบบอยากโม้อยากอะไรอย่างเงี้ย แต่คือทุกคนแม่งก็เห็นเป็นการ entertain แต่มัน มันเป็นอะไรที่ toxic อย่างหนึ่งนะ คือถ้าการที่คนคนนึงมีพฤติกรรมแบบเนี้ย เรา เราควรจะเตือนเพื่อนใช่ไหมว่าแม่งแบบ เฮ้ย มึงหยุดเถอะว่ะ กูว่ามันไม่ดี กูว่าแบบเดี๋ยวคนอื่นคนนู้นคนนี้มาฟังมึงแล้วเขา เขารู้ว่ามันเป็น มันไม่ใช่เรื่องจริงแล้วมันจะไม่ดีเว้ย แต่คือไม่มีใครพูดกับผมแบบนั้น ผมก็เลยโม้ต่อไปเรื่อยๆ โม้ไปเรื่อยๆ เอ้ย กูไปล่าท้าผีว่ะ เอ้ย กูเจออย่างนั้นว่ะ เฮ้ย กูเจออย่างนี้ว่ะ จนมีอยู่วันหนึ่งครับ เป็นครั้งแรกที่ผมไม่จำเป็นต้องโม้อีกต่อไป มันคือวันที่เพื่อนชวนผมไปล่าท้าผี เพราะอะไร เพราะเราแบบ เฮ้ย โม้มาตลอดว่า เฮ้ย เหี้ย กูเห็นผีว่ะ กูเคยไปล่าท้าผีว่ะ แม่งไม่เห็นน่ากลัวเลย กูเจอตัวเป็นๆอยู่ตรงหน้า เพื่อนมันก็เลยแบบ อ่ะ ไหนๆมึงก็เคยไปล่าท้าผีแล้วนี่ มึงไม่กลัวนี่ มากูไหมล่ะ กูมีที่ที่หนึ่งที่ ที่น่าจะไปเดินเล่นกัน ตอนนั้นผมอายุประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ครับ คืออยู่ช่วงประมาณมหาลัยปีสอง ปีสาม เราก็แบบไม่อยากดูโง่อะ คือเหี้ยกูโม้ไว้เยอะว่าแบบ กูเห็นผีอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยอ่ะ โอเค ได้ ตกลง ตอบตกลงไปล่าท้าผีกับเพื่อน อ่า เพื่อนก็นัดว่า เฮ้ย เดี๋ยวคืนนี้นะ เราไปซื้อเบียร์กัน แล้วก็จิบๆกันให้มันกรึมๆหน่อย แล้วก็เดี๋ยวจะพาขับรถพาไปที่สถานที่แห่งหนึ่งที่เขาลือกันว่ามันเฮี้ยนมาก คือใครไปก็เจอ ใครไปก็เห็น ผมก็แบบ อา ได้ ๆ ๆ ไปดิ ก็โอเค เย็นนั้นเราก็นัดกันประมาณ สามทุ่ม สี่ทุ่ม เจอกันที่หน้าร้านสะดวกซื้อ แล้วก็ซื้อเบียร์มานั่งจิบกัน พอกรึมๆได้ที่แล้วเพื่อนมันก็แบบ อ่ะ ถึง ถึงเวลาที่กูเห็นว่าแม่งเหมาะกับการล่าท้าผีแล้วว่ะ คือช่วงประมาณ สามสี่ ทุ่มเนี่ย อ่า ตอนนั้นคือ อ่า ต้องบอกก่อนว่าตอนนั้นน่ะอยู่แถบปริมณฑลของกรุงเทพอะ ไฟแสงสีมันจะแบบไม่ได้เยอะเหมือนในตัวเมืองเข้าใจไหม เราก็เอาเลย เพื่อนก็ขับรถเราก็นั่งรถเพื่อนไป มันก็ขับออกจากร้านสะดวกซื้อที่เรานั่งจิบเบียร์กันเมื่อกี้ ไปประมาณ สิบห้า นาที ยี่สิบ นาที ก็ไปเจอกับโรงงานโรงงานหนึ่งครับ อ่า แล้วหน้าโรง พอ พอไปถึงหน้าโรงงานน่ะ มันก็มีป้ายตัวโตๆเลยเว้ย แปะหน้าโรงงานว่า สถานที่ส่วนบุคคล ห้ามเข้าโดยไม่ได้รับอนุญาต เราก็แบบ เฮ้ย ยังไงวะ เรา เราก็เลยแบบลองสาดไฟฉายไปมาเว้ย ดูสถานที่ ปรากฏว่าไอ้สถานที่ที่มันพาเราไปอ่ะ มันคือโรงงานร้าง เป็นโรงงานอะไรไม่รู้แต่แบบมันร้างมาก เพื่อนเรากับเราเนี่ย ก็เลยเดินเดินเลาะไปตาม อ่า รั้ว รั้วที่เขากั้นไว้อะ คือมันบอกว่ามันรู้ว่าตรงเนี้ยมีทางเข้าอยู่ทางหนึ่ง เพื่อนมันก็พาเดินไปสักพักครับ จนเจอไอ้รั้วที่เป็นลวดทอกันเป็นตะข่ายอะ แล้วมันก็มีอยู่ช่องหนึ่งเว้ยที่แบบแม่งแหว่ง เพื่อนมันก็คลานนำเข้าไป เราก็คลานตามเข้า เราก็คลานตามมันไป มันก็ไม่มีอะไรมากครับ คือเราก็เดินสำรวจโรงงานเนี่ยไปทั่วๆ อยู่ประมาณสัก สิบ สิบห้า นาทีจนแบบมันไม่มีอะไรแล้วอะ เพื่อนเราก็เลยบอกว่า อ่ะ เรากลับกัน อ่ะ กลับกันเถอะ ไอ้เหี้ยแม่งไม่มีอะไรเลย มาทำไมวะเสียเวลาชิบหายเลย ไอ้ ไอ้ด้วยใจที่เราตอนนั้นแบบตุ้มๆต่อมๆอ่ะ คือเหี้ยมัน ถึง ถึงเราไม่เคยเจอก็จริงเว้ย แต่แม่งบรรยากาศมันน่ากลัวมากๆเลยเว้ย เราก็อยากกลับอยู่แล้วใช่ไหม ก็รีบตอบตกลงเลยครับว่า เออ กลับเถอะ ไป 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 กูไม่อยากอยู่ที่นี่ละ แม่ง เผื่อจะมีขโมยขโจรอะไรมา คือก็ยังแบบคีปลุกของคนที่แบบเจอมาตลอดอะไรประมาณนี้ แล้วก็โบ้ให้เป็นความผิดของขโมยขโจรแล้วกัน อ่ะ เราก็เลยเดินย้อนกลับไปทางเดิม มุดลอดรั้ว รั้วเดิมขึ้นมา แล้วก็ไปที่รถของเรา เพื่อนมันก็สตาร์ทรถครับ แล้วก็ถอยออกจากไอ้ อ่า กลับรถ แล้วก็ขับออกจากบริเวณตรงนั้นไป พอเราออกไปที่ถนนใหญ่เนี่ย เราก็ขับรถครับ คือมันใช้เวลากลับประมาณ สิบ นาทีกว่าๆนิดหน่อย คือไอ้ขามามัน มันใช้เวลามากกว่า เพราะว่ามันต้องไปกลับรถ แล้วก็เข้าไปในซอยใช่ไหม แต่ขากลับมันคือออกจากซอย แล้วก็ขับตรงไปที่ ที่เดิมที่เราจะ ที่ ที่เราเริ่มออกมาตอนแรก แล้วก็ขับไปเรื่อยๆครับ ขับไปเรื่อยๆ ถนนตอนนั้นก็คือแบบยังมีรถบ้างประปราย มีทั้งรถใหญ่ รถมอไซค์อะไรประมาณนี้ ก็คือถนนมันไม่ได้โล่งเว้ย มัน มัน ถนนมันไม่ได้โล่งอะไรขนาดนั้นนะ แล้วก็ขับ ขับ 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 ขับไปเรื่อยๆเว้ย จนมัน ตอน จนตอนที่เรานั่งอยู่บนรถมันอะ เรารู้สึกแบบ เหมือนมันไม่ได้นั่งอยู่ในรถกันสองคนน่ะ คือเพื่อนมันขับรถอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม เราก็นั่งอยู่ฝั่งคน เบาะคนนั่งเว้ย คือมัน มันก็แค่ต้องรู้สึกว่า เอ้ย มีใครอยู่ข้างๆถูกป่ะ แต่จังหวะนั้นน่ะ เหมือน ไม่รู้ว่าเคยเป็นกันหรือเปล่า เหมือน เหมือนรู้สึกว่ามีใครจ้องเราอยู่จากข้างหลัง เราก็นั่ง นั่ง นั่ง นั่งแบบฟีลแปลกๆ คือแต่ แต่ในใจก็คิดว่าแบบ ไอ้เหี้ยมันคือ มัน มัน มันคงเป็นอาการที่แบบเราดื่มกันไปกลุ่มๆด้วยแหละ แต่คือ มัน มันเริ่มจะไม่รู้สึกเมาแล้วอะ เพราะเราดื่มกันมานิดนึง ขับรถ แล้วก็เดินอีกเป็นครึ่งชั่วโมงเงี้ย มัน มันควรจะแบบส่างๆแล้วป่ะ แต่เราก็ตีไปว่า เอ้ย เราคงคิดมากเองแหละ ก็ขับรถไปเรื่อยๆครับ จนใกล้จะถึง อ่า ที่ ที่เราจะ จะจอดรถกัน ก็คือไอ้ร้านสะดวกซื้อที่ตอนแรกเราไปนั่งจิบกันนั่นแหละ ไอ้ความรู้สึกว่า เหมือนโดนใครจ้องอยู่ข้างหลังอะ มันเริ่มทวีคูณขึ้นเรื่อยๆเว้ย มันเริ่มเยอะขึ้น เยอะขึ้น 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 จนแบบมันเสียวสันหลังอะ ทั้งๆที่เรารู้ว่า เอ้ย ในรถอะมันมีแค่สองคน แต่ใจนึงก็อยากแบบหันไปดูให้มันเคลียร์ๆเลยว่าแม่งไม่มีอะไร แต่อีกใจนึงก็กลัวเข้าใจป่ะ เราก็เลยนั่งทำใจอยู่พักนึงเว้ย แล้วก็หันไปมองหน้าเพื่อน เพื่อนมันก็ขับรถแบบตรงๆ แล้วก็แบบหันมาหาเรา แล้วเราก็ถามว่า เอ้ย มึงมองเหี้ยอะไรวะ แต่ แต่ด้วยความที่แบบ ตอนนั้นแม่งกลัวจริงอะ คือใจ ใจคอมันไม่ดีจริงๆ เราก็แบบไม่อยากบอกเพื่อนอะ แต่ก็ตัดสินใจว่า เอาวะ สักแวบหนึ่งหันไปดู ให้แม่งรู้ ให้แม่งรู้ๆกันไปเลยว่า มันคืออะไร หลังจากที่เพื่อนถามว่ามึงเป็นอะไรวะเราก็จ้องหน้าเพื่อนอยู่พักหนึ่ง แล้วเราก็เหลือบตาไปฝั่งขวาเพื่อที่กำลังจะหันขวา เพื่อนแม่งรีบทักมาเลยครับ เฮ้ยมึงอย่า เหมือนมันรู้ว่าเรากำลังจะทำอะไรมันแล้วมันเตือนเราว่าอย่า เราก็เลยสะดุดอึก ก่อนที่เราจะหันไปแต่ไอ้จะไอ้จังหวะที่มันบอกว่าอย่า คือหน้าเราหันไปประมาณนึงแล้วไงแล้วหางตาเราชำเลืองไปมองนิดนึงละ เราเห็นแบบ ขอบ เป็นขอบอะไรสักอย่างที่มัน พาดอยู่กับหน้าต่างอะเป็นสีดำ แล้วเราก็แบบ หันไปหันไปมองเพื่อนอีกทีหนึ่งว่าเฮ้ย รถมึงอะแขวนเสื้อไว้ข้างหลังเปล่าวะ เพื่อนก็แบบ อารมณ์แบบไม่ กูไม่ได้รถกูไม่มีอะไรทั้งนั้นแต่อย่าหัน เออ คือตอนนั้นเราก็แบบเริ่มรู้แล้วว่าไอ้ที่เพื่อนไม่อยากให้เราหันน่ะ เพราะแบบไม่อยากให้เราหันไปเห็นอะไรหรือเปล่า เราก็เลยแบบเชื่อคำพูดเพื่อนเว้ย เราก็เลยรีบหันกลับเข้ามาหันกลับมา แต่ไอ้จังหวะที่เราหันกลับมาคือตอนนั้นอะเราเอี้ยวตัวไปประมาณเนี้ย คือ เอี้ยวตัวเพื่อจะหันกลับไปมองข้างหลังใช่ไหม แต่พอเราหันกลับมาเราหันกลับมาแค่คอเว้ยแล้วตัวมันค่อยตามมาทีหลัง แต่ไอ้จังหวะที่หัวหันมาปุ๊บตาแม่งไปสังเกตกับไอ้กระจกมองหลังพอดีเว้ย จังหวะนั้นแหละ ไอ้เหี้ยคือแม่งเห็น หน้าคนน่ะ สะท้อนออกมาจากกระจกหลังรถอะแสดงว่าคือไอ้เหี้ยมันมีใครนั่งอยู่หลังรถเว้ยเราก็สะดุ้งเฮ้ยออกมาทีนึง แล้วก็แบบกลับไปนั่ง ที่ไปนั่งที่ที่ของเราเว้ยเพื่อนมันก็แบบ กูบอกแล้วว่าอย่าอย่าอย่าไอ้สัตว์ เราก็แบบกูก็ไม่ได้ตั้งใจจะมองแต่กูเห็น แล้วทีเนี้ยคือบรรยากาศมันก็มาคุเลยเว้ยในรถอะ อารมณ์แบบไอ้เหี้ยคือทั้งสองคนแม่งเห็นเว้ย แล้วแต่แต่แต่อีกนิดเดียวอะจะถึงไอ้ ร้านสะดวกซื้อที่เราแบบ นั่งกินนั่งนั่งจิบเบียร์กันอะ เราก็เลยแบบกลั้นใจแบบเออมึงรีบขับรีบขับรีบขับจะได้จะได้รีบกลับไปจอดแล้วจะได้ออกจากรถสักทีไปอยู่ในที่ความสว่างไปอยู่ที่ที่มันมีคนน่ะมันจะได้สบายใจกว่านี้แต่เจ้ากรรมครับ ไอ้เหี้ยหางตาเราอะแม่งหันไปมองกระจกข้างเว้ย และสิ่งที่เราเห็นคือ แม่งมีคนน่ะ เกาะประตูรถอย่างเงี้ยแล้วห้อยอยู่ข้างๆประตูรถ เชี่ยจังหวะนั้นคือแบบ เราทำอะไรไม่ถูกแล้วเราหลับตาปุ๊บแล้วบอกแล้วแบบ กำแขนเพื่อนอะ เหมือนแบบจับแขนเพื่อนไว้แล้วแบบ ตัวสั่นอะเพื่อนแม่งก็ถามว่าเหี้ยมึงเห็นอะไรมึงเห็นอะไรมึงช่วยบอกกูด้วยแต่เรามันคือมันพูดไม่ออกเว้ย มันมันมันพูดไม่ออกจริงๆอะ เออ เราก็ทนอยู่อย่างนั้นจนถึงไอ้ร้านสะดวกซื้อ พอถึงร้านสะดวกซื้อมันมีไฟแล้วมันมีอะไรแล้วแล้วเพื่อนก็สะกิดบอกว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยถึงแล้วถึงแล้วลงลงลง เราก็เปิดเปลือกตาขึ้นมาครับ ไอ้จังหวะที่เราเปิดเปลือกตาขึ้นมา สิ่งที่เราเห็นคือ คน ยืนอยู่รอบคันรถเลย แล้วที่ตลกคือ ไอ้เพื่อนเราอะ แม่งไม่เห็นช็อตนั้นเว้ย มีอยู่ทางเดียวที่เราทำได้คือ หลับตาแล้วห่อตัวเหมือนแบบกำลังป้องกันตัว จากอะไรสักอย่างเพื่อนแม่งก็ตกใจเว้ยว่าแบบเฮ้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรมึงเห็นอะไรอีก นู่นนี่นั่นแล้วแบบถ้ามึงไม่ลงกูจะลงแล้วนะ แม่งก็ลงออกจากรถไปครับแล้วก็วิ่งไปอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อทิ้งให้ผมอยู่ในรถคนเดียว ผมก็ทำอะไรไม่ถูกก็นั่งสั่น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 อยู่อย่างนั้นนะ แล้วจังหวะนั้นนะ มีเสียงหนึ่งกระซิบข้างๆหูผมว่า มึงอยากเห็นพวกกูนักไม่ใช่เหรอ เรื่องมันก็จะประมาณนี้แหละครับ อ่าถ้าชอบถ้าใช่ผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่ม subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ต่อๆไปของช่องนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ